สวัสดีครับพ่อแม่น้อง ผมแบงค์เอง ไม่ได้ทำเกี่ยวกับเกมของพี่ Nadsiw มานานแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมจะมาทำอีกครั้ง แต่ก่อนอื่นผมจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ของช่องเรานั้นก็คือ คุณฟ้านั่นเอง
สวัสดี ฉันมีชื่อว่าฟ้าเป็นสมาชิกใหม่ของ Bank Channel
ขอบคุณที่แนะนำตัว แต่ก่อนอื่นลงไปก่อน โอเค ดีมาก โอเค เรามาพูดคุยกันต่อดีกว่า โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลา มาเริ่มกันเลย โอเค เข้ามาในเกมเรียบร้อยครับ เอ่อ ผมมองว่าเสียงมันดังเกินไปครับ ปิด โอเค โอเคนะครับ ก็มาถึงเกมของพี่ Nadsiw เกมระดับที่สองนะครับ ก็คือ House in the Forest หรือบ้านในป่าครับ ซึ่งผมจะลองเข้าตั้งค่าก่อน มีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ซึ่งเนื่องจากผมเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ไม่ครับ ผมเอาภาษาไทยดีกว่าเหมือนเดิม โอเค มาเริ่มกันเลย แม่งดังเกินไปนะ ปรับ ปรับขนาดนี้เลย ฝนตกข้างนอกผมคิดว่าผมควรจะหาที่พักใกล้ๆชั่วคราวก่อน สิ่งที่ต้องทำหาบ้านชั่วคราว โอเค มาไปตามหากันเลยดีกว่า พอให้มีเสียงฝนเสียงอะไรบ้างครับ เพราะว่าเทคแรกตอนเรา เอ่อ ตอนเราถ่ายมันเสียงฝนดัง ดังมากๆ ดังจนหูแตก ประตูล็อกบางทีผมควรจะสำรวจรอบๆ เพื่อ เพื่อ เผื่อจะมีกุญแจซ่อนอยู่ โอเค ผมดื้อ เปิด เปิด ผมดื้อว่ะ เก็บพั่ว ใครกันมา ใครกันเอาพั่ววาง วางไว้หน้าบ้าน ใคร ถ้า ถ้าไม่ใช่คน ถ้าไม่ใช่คนขี้ลืมจริงๆ ไม่มีครับ โอ้ พั่วไว้หน้าบ้าน ก็ไม่ว่าอะไรหรอก ก็ไม่ว่าอะไรหรอก โอเค ไปต่อ บ้านใหญ่ดีเนี่ย อืม ไปต่อ มันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้หลุมนี้แน่ๆ ข้อสันนิษฐานแรกคือ เอ่อ ขุมสมบัติที่ซ่อนเอาไว้ ข้อสันนิษฐานสอง อะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้น หรือข้อสันนิษฐานสาม ไม่รู้แหละ โอเค ขุดดีกว่าเจออะไร โอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ย คนกระดูกเลย โอ้ ใครเนี่ย โอ้ ทรงอย่างนี้เป็นเจ้าของบ้านแน่นอน แต่สงสัยทำไมไม่มีเลือดเลย ถ้าสมมติว่าฆาตกรฆ่าแล้ว ลากอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะจำลองสถานการณ์ให้ดู สมมติ กุญแจนี่คือศพ ฆาตกรจึ๊บจึ๊บจึ๊บฆ่าตายแล้ว อ่า ลากลากเข้าไป ลากเข้าไป พื้นไม้นี่พอทำความสะอาดได้อยู่ ใช่ ถ้าขอได้อยู่ แต่ หญ้า ใช่แล้ว หญ้านี่แหละ มันจะทำความสะอาดยังไง ถ้าไม่เสียเวลาเป็นชั่วโมงเพื่อทำความสะอาดให้หมดนะ แล้วก็ต้องลากลากลากไปแอชชีฟชีฟปัวเปียปัวเปีย แล้วก็มาฝัง แล้วก็มาฝังศพ แถมแถมเอาดินกบแบบกบแบบทื่อๆเลย ทำไมไม่ขุดน่ะ ถ้าขุดอาจจะ เอออาจจะดีกว่านี้ก็ได้ แต่ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไรหรอก เพราะว่าเออพี่ Nadsiw เขาไม่สร้างแล้ว ก็พัฒนาต่อแล้ว ป่านี้ก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ย ไป ไปกันเลยดีกว่า อันนี้กว่า มาไขประตูบ้านของฆาตกรดีกว่า Open the door ใช้ได้ เย้ลูกแมวอี อุ้ย ดูเหมือนว่าห้องห้องนอนจะล็อกอยู่ต้องควรหากุญแจงั้นเปิดอีกครั้ง เปิดอีก อืม สงสัยลืมจ่ายค่าไฟ โอเค เอา เอาล็อกอัตโนมัติให้เองเลย โอ้ ระบบเซ็นเซอร์ดีเนี่ย อืม ปิดดีเปลือง ปิดดีเปลืองไฟไป โอเค ประตู อุ้ย กดอะไรมั่วซั่วไปก่อน อาจจะมีอะไรบางอย่างอะไรวะ เขากดไม่ได้ โอ้ อยากนี่อยากรู้อะว่ามันทำยังไงอะมัน มันสะท้อนอย่างเงี้ยทำยังไง โอเค ไปต่อ เอา save key มา แล้วก็ เป็นหนึ่ง <laughs> อยากล้อเรื่องนี้อะ <laughs> โอ้ไม่ว่าอะไรมากมั้ง แค่อยากล้อเล่นเฉยๆอะพี่ Nadsiw <laughs> เข้าห้องน้ำดิ เออมีมีรูปอยู่ใครใครกันติดรูปในห้องน้ำอืม โอ้ อี <laughs> ฉันมันว่างเปล่าฉันมันมีอะไร โอเคไปต่อดีกว่า เออโถส้วม โอ้นั่งไม่ได้ โอ้สระว่ายน้ำใหญ่ใหญ่มากเลย แช่ทั้งวันยังได้โอเค ตู้ตู้อะไร จะเดาว่าเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าดีกว่า อืมแต่เสียดายไม่มี เอ่อ ไม่มี ที่ซักผ้าถ้ามีนี่น่าจะสมจริงมากกว่านี้โอเคไปดีกว่า Safe key กุญแจนิรภัย Stay State room ห้องเก็บของ State room โอเค อุ้ย โอเค ห้องเก็บของ เก็บของว่างจังเลย ดูเหมือนว่าจะมีกล่องกันอยู่ฉันจะลองดันดู ขนาดไหนกันเชียววะ โอเค Don't open โอ้ติดทื่อๆอย่างนี้เลย <laughs> มันติดทื่อๆอย่างนี้เลยอ่ะ คนมันดื้อ คนมันดื้อ คนมันดื้อคนมันไม่ฟัง คนมันดื้อ อืมอะไร bedroom key แล้วมันจะติดยังไงก่อนแล้วมันจะตอกยังไงก่อน น่าจะเอากาวติดมากกว่า แล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ค่อยๆดันอืดอืดอืดแล้วไปด้านนี้ไปด้านนั้นแล้ว มันไม่เห็นอันนี้ได้ไงวะ แล้วมันจะเอาเข้าไปได้ไงก่อนอะถ้าไม่ยกอะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเกมนี้มากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ว่าอะไรหรอก มั้งไปดีกว่า เออ ห้องนอน เปิดเลย โอเคปิดประตู โอเค มีหนู โนมีไฟ มี ตู้ลิ้นชัก มีเก้าอี้ มีทุกอย่าง มีทุกอย่างยกเว้น ยกเว้นนาฬิกาและ เอ่อและสิ่งจำเป็นและตู้เสื้อผ้า อ่านี้ขอเดาว่าตู้เสื้อผ้าแล้วกัน เข้านอนดีกว่า โอเคนอนแล้ว คุณตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงแปลกๆบางอย่างในบ้านหลัง หลังนี้โอเคเสียงอะไร ใครมันมาทำอะไรกลางค่ำกลางคืนคนมันจะนอนเว้ย ว่า เออ เฮียแอนิเมชัน เฮีย เว้ย เว้ยได้ยินไหม เออ เว้ยใจเย็นพี่ชายใจเย็น เว้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเว้ยใจเย็นไงเขาบอกใจเย็นไง โอ้แค่เปิดเชียงใหม่แล้ว เฮีย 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 เฮียเฮีย Oh my god Oh my god เปิดเปิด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 มันไม่เห็นกูหรอกมันตาบอดมันไม่เห็นกูหรอกมันไม่เห็นกู มันไม่เห็นกูหรอกมันไม่เห็นกู มันอยู่ไหนอะ <laughs> วีน่าอันนี้กลัวจริงกลัวจริง พี่ Nadsiw สร้างบรรยากาศหลอนได้ดีมาก มันรู้สึกกดดันและกลัวจริงๆ แต่ผีมันอยู่ไหนก่อนผมไม่เห็นเลยอะโอ้ โอ้ my god Oh my god Oh my god โอ้โอ้ มันน่ากลัวจังเลย Oh my god จะให้มันไปห้องนอนก่อน เข้าไปดิเข้าไป ไปดิไปดิกูกลัว มึงจะเช็คอะไรมากขนาดนั้นโลกยังคิดยังทำยังไง เฮ้ย อ๋อกลัว กลัว กลัวไม่อยากไปไหนอ่ะไม่อยากไปไหนกลัว ติดตรงนี้นานหน่อยครับ มันเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้ เฮ้ย เฮียคนตาย เฮียคนตาย You need a safe key หาได้ได้ค้อนละ โอเคได้ค้อนตรงนี้ออกไป หนีออกไปให้ได้ เฮ้ยเฮียอะไร
กูแค้นไอ้เหี้ย
โอ้ควายเอ
กูแค้นตรง้นี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
ยตาย อืมอ๋อ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดี เกมหนึ่งของพี่ Nadsiw มันมันดีที่สร้างแรงกดดันแล้วก็สร้างบรรยากาศ horror ในสไตล์ของเขาได้ดี ถือว่าดีแต่ว่าเอิม logic บางอย่างก็ใส่กับเกมนี้ไม่ได้ <laughs> แต่ก็ถือว่าดีก็ให้ก็ดีดีให้ประมาณ หกจุดห้า เต็มสิบแล้วกันผมชอบมากๆก็ถ้าพี่ Nadsiw ดูคลิปวิดีโอนี้ผมขอฝากคำหนึ่งผมขอฝาก คำคำหนึ่งไว้นะครับก็คือ เอ่อ เออไม่รู้แหละครับจะ โอเคไม่รู้แหละเออ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ โอเค ก็ถือว่าเกมของพี่ Nadsiw เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นเกมของพี่เขาเดี๋ยวผม แปะลิงก์ให้ครับ ก็ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันหน้าครับสวัสดีครับ